แล้วก็มั่นใจในตัวเอง นะครับในศักยภาพที่พวกเราทำในความดีที่พวกเรามีผมเชื่อมั่นว่า ความดีและความเชื่อมั่นที่พวกเราทำให้หมู่บ้านเนี่ย มันจะส่งผลให้พวกเราและครอบครัวตลอดจนประเทศชาติ มีความเจริญรุ่นหน้าต่อไปณโอกาสนี้ผมขอเปิด พิธี เชิดชูเกียรติ อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณค่ะ ลำดับต่อจากนี้ค่ะท่านขออนุญาตท่านอยู่บนเวทีอีกสักครู่ค่ะมีในส่วนของประธานอพมจังหวัดเชียงใหม่นะคะคุณมลิวรรณค่ะ
ได้มอบของที่ระลึก
จันทร์สุขสถิตนะคะขออนุญาตมอบของที่ระลึกให้กับท่านประธานในพิธีค่ะ ซึ่งเป็นตัวแทนของอพมทั้งหมดเลยนะคะ แล้ววันนี้ตัวป้ามลิวรรณเองก็ได้รับรางวัลด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นการขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณท่านอีกครั้งนะครับสำหรับท่านพุทธิพงศ์สิริมานะครับที่ ได้มามอบรางวัลเชิดชูเกียรตินะครับให้กับอาสาสมัคร พัฒนาสังคมนะครับของจังหวัดเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
ค่ะลำดับต่อจากนี้ค่ะสืบเนื่องจาก